ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกียพันธ์นะครับ บางวันก็เสียงใส <laughs> บางวันก็เสียงแหบแห้ง ตามประสาคนชรา ว่ากันว่าคนชรานี่ถ้าจะชะลอความชรา ก็คือ ก็จะต้องรักษาสุขภาพ และเขาว่ากันว่า คนส่วนใหญ่ที่ เรียกว่าจากไป แม้ว่าจะถึงวัยอันควรไม่ควรก็แล้วแต่ เพราะมันเกิดจากกินไม่ได้ กินได้ก็กลืนไม่ลง นะถ่ายก็ไม่ออก นานๆก็ถ่ายทีท้องผูก นี่ นอนก็ไม่หลับ นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่คลายความเครียดมันก็มีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นคาถาทิดบ้วนบางประมาก็บอกว่า คุณจะรวยจะจนคุณจะดำเนินชีวิตยังไงก็แล้วแต่ ก็ขอให้ นะชีวิตนั้นกินได้ถ่ายออกนอนหลับ พักผ่อนออกกำลังกาย คลายความเครียด แล้วคุณก็จะพบกับความสุข นะบางคนก็บอกว่าผมเป็นคนไม่มีเพื่อนเอา ก็ตัวเองนั่นไง ก็คือเพื่อนของตัวเอง นะบางทีก็ต้องนั่งคุยกับตัวเองอย่ากระทืบตัวเองทำร้ายตัวเองต่อว่าตัวเองไอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นจิตใจมันก็หดหู่แล้วก็ห่อเหี่ยวนะครับอ้าวนี่ก็เป็นข้อคิดต้นรายการของเรา ทีนี้วันนี้จะตอบประเด็น แฟนรายการบอกว่า อยากจะทำปุ๋ยใช้เอง จะทำยังไงได้บ้างโอ้ คำถามนี้เก่ง เก่งตรงที่ว่า ถามสั้นๆนิดเดียว แต่ตอบกันได้สามวันสามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละแต่เดี๋ยวทิดบ้วนบางประมาก็จะย่อๆให้ฟัง คืออย่างนี้ครับพี่น้อง ถ้าท่านทำปุ๋ยเอง ดำรงชีวิตอยู่เอง ถ้าปลูกพืชในลักษณะ ปลูกกินปลูกอยู่ นะมีแค่ไหนกินแค่นั้น ก็สบาย ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาร่วมด้วยช่วยกัน แต่กรณีที่ท่านปลูกพืช เป็นการค้า ปลูกเป็นเชิงธุรกิจ นะฮะ อันนี้ จำเป็นนะครับว่านอกจากทำปุ๋ยใช้เอง แล้วเราก็ควรจะมีปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆ เข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิต แล้วก็ได้ผลผลิตมามันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นกอบเป็นกำเทียบกับเวลาที่เสียไป ในเวลาเท่ากันเนี่ย นะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดไว้ซะก่อน ทีนี้วิธีการทำปุ๋ยใช้เอง ปุ๋ยที่ทำเองได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ กับปุ๋ยชีวภาพ นะฮะ ที่สามารถที่จะสร้างขึ้นมา แต่ถ้าปุ๋ยเคมีไม่ได้อะ เพราะว่าท่านจะต้องไปขุด เอาแหล่งแร่ ต่างๆมาแล้วก็มีขั้นตอน ขบวนการ ในการที่จะให้ได้มาตามสูตรปุ๋ยต่างๆ ฉะนั้นปุ๋ยที่ทำเองได้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยชีวภาพ ข้อดี ก็คือว่าในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันได้ธาตุอาหารครบถ้วนกระบวนความ ตามความต้องการของพืช แต่ปริมาณ เอ็น พี เค คือธาตุอาหารหลักอย่างไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ไม่พอ ตรงเนี้ยที่เราต้องไปพึ่งปุ๋ยเคมี แต่ถ้าคุณใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว โดยคุณไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ คุณก็จะได้ธาตุอาหารไม่ครบ ทั้ง สิบหก ธาตุ นะฮะ ก็จะมีเพียงธาตุอาหารที่เขาใส่มาในกระสอบ จะเป็นสูตรปุ๋ย สาม ตัว ห้า ตัว ก็แล้วแต่ชนิดของปุ๋ยที่เราไปซื้อมา แต่มันได้ธาตุอาหารหลักครบถ้วน นะฮะ มากพอเพียง ต่อการเจริญเติบโตของพืช อ้าว คราวนี้ในปุ๋ยอินทรีย์มันมีอะไร มันก็มีปุ๋ยคอก มันก็มีปุ๋ยหมัก และก็มีปุ๋ยพืชสด เนี่ย สามอย่าง ที่เราจะทำขึ้นมาเองได้ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็เกิดจาก การที่เราเลี้ยงสัตว์ เราได้มูลสัตว์ หรือ แม้แต่ อุจจาระของคน ที่เขาต้องไปถ่ายให้เป็นที่เป็นทาง มันจะต้องหมักให้ได้ที่จริงๆ แล้วเราก็มาใช้ เราก็เรียกว่าดินค่ำ night soil ก็ใช้ได้ แต่ถ้าไปตักสดๆมาใช้มันไม่ได้ มันจะมีไข่พยาธิ มันจะมีเชื้อโรค นะ แพร่ระบาดทั่วไปหมดอย่างนั้นไปได้ คราวนี้ถ้าเราอยากจะได้ปุ๋ยคอกจากการเลี้ยงสัตว์ สัตว์ที่เราเลี้ยงนั้น ก็ควรจะเป็นสัตว์ ที่ ต้องบอกว่า เราไม่ได้เลี้ยง ไว้ฆ่าแกง หรือบางคนจะเลี้ยงสัตว์ เอาไว้ขายไว้จำหน่ายก็ได้ ก็แล้วแต่ท่าน แต่ถ้าเราทั่วๆไป นะ เราก็พูดกันเล่นๆ บอกว่าถ้าจะเลี้ยงวัวสักตัวหนึ่ง เราก็จะเลี้ยงวัวพันธุ์ขี้ คือกินแล้วมันขี้เก่งเยอะนะ ขี้เก่ง เราก็จะได้ขี้วัวเยอะแยะ นะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยคอกก็มาจากมูลสัตว์ คุณจะเลี้ยงวัวสักตัวหนึ่งไหม นะ เลี้ยงวัวเราก็ไปเกี่ยวหญ้า หญ้ามาให้วัวกิน วัวก็ถ่ายลงมานะ เราก็ได้ มูลวัวขี้วัว นะครับ ในการที่จะมาทำเป็นปุ๋ย หรือบางคนบอกอยากได้ปุ๋ยมูลสัตว์ ปั้นเม็ด เอาอย่างนี้คุณก็ไปเลี้ยงแพะ นะ เลี้ยงแพะ แพะเวลามันถ่ายออกมาเนี่ย นะ เม็ดมันก็กลมๆนะครับ นี่ หรือบางคนก็จะเลี้ยงไก่ ก็เอาแกลบไปรองพื้น เราก็จะได้ปุ๋ย ขี้ไก่แกลบ นะครับ หรือจะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ นะ ยกเว้นเลี้ยงปลา <laughs> เพราะว่าเลี้ยงปลานั้นปลามันอยู่ในน้ำนะครับแต่ในน้ำที่เราเลี้ยงปลามันก็มีปุ๋ยอยู่เหมือนกัน แต่เราไม่จัดเป็นปุ๋ยคอก นะครับก็ลองดูซิว่า บ้านเราเนี่ย มันจะเลี้ยงอะไรได้ แล้วการเลี้ยงมันก็ต้องดูเหมาะสมกับพื้นที่ อย่างบางคน บ้านอยู่ในเมือง บอกหมายชอบเลี้ยงไก่ ไก่มันก็ขันมันก็กวนชาวบ้าน นะครับเสียงบางคน เราชอบ แต่ชาวบ้านบางคนเขาไม่ชอบ หรือบางครั้งมูลสัตว์ก็จะไปเป็นอุปสรรคไปเป็นปัญหากับ ผู้คนในเรื่องกลิ่น นะฮะอ้าวอย่างนี้ เราก็ต้องไปพึ่งจุลินทรีย์พอดหก ของกรมพัฒนาที่ดิน เอามาราด คอกสัตว์ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น หรือจะท่อน้ำท่อเทศบาล นะครับด้วยพอดหก นะฮะ ทีนี้แฟนรายการครับ การที่จะได้ธาตุอาหาร มากน้อย ก็อยู่ที่การเก็บรักษา ว่า เราจะเก็บรักษาได้ดีแค่ไหน เช่น ถ้าปุ๋ยคอก สัตว์ขับถ่ายออกมา ก็ปล่อยไว้ที่โล่งๆ ฝนตกลงมา มันก็ชะ นะครับ ที่บอกโบราณชะน้ำฝนตกลงมาขี้หมูไหลนั่นแหละ มันก็จะชะเอาธาตุอาหารหายไปหมด ไอ้ที่เราได้มันก็จะมีแต่กาก ปริมาณธาตุอาหารที่จะให้กับพืชก็ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้น การเก็บมูลสัตว์ก็ควรจะเก็บ ภายใต้โรงเรือน กันฝน นะครับ หรือถ้าบางคนเขามีโอกาส ตักมูลสัตว์สดๆนะ เราก็ตักมูลสัตว์ สดๆแล้วก็มีถังน้ำสักใบหนึ่ง ก็ตักใส่ถังเลย นะครับแล้วน้ำที่ได้มันนั้นน่ะ มันก็จะมี ธาตุอาหาร โดยเฉพาะยูเรียยังคงอยู่ นะครับส่วนกาก เราก็ยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้น มีคนถามเสมอบอกว่า มันจะได้ปุ๋ยปริมาณเท่าไหร่อันนี้มันไม่แน่ สัตว์แต่ละตัวกินอะไรมา อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างแหละ ใช่ไหมหรืออย่างกรณีที่ สัตว์เลี้ยงอาหารไม่เหมือนกัน มูลสัตว์ที่ออกมา คุณค่าอาหารมันก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปยึดคุณค่าอาหารเป๊ะๆเหมือนกับ เวลาที่เรา ไปซื้อปุ๋ยเคมีมาไม่ได้หรอก เพราะปุ๋ยเคมีนี่มันชัดเจน สูตรสิบห้า สามตัว ก็แปลว่า ได้ธาตุอาหาร ไนโตรเจนมาสิบห้า ฟอสฟอรัสสิบห้า โพแทสเซียมสิบห้า นะฮะที่เหลือก็เป็นฟิลเลอร์ อย่างนี้มันชัดเจน นะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นมีคำถามว่าเอ๊ะเวลาเราได้มูลสัตว์ ทำไมเขาไม่ใช้ สดๆ ไปใส่ต้นไม้เลย ไม่ได้ครับ ที่เอาสดๆไปใส่ต้นไม้ไม่ได้ ถ้าชาวบ้านตอบไปตอบก็บอกมันจะร้อน แต่ถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เกษตรเราก็ต้อง อธิบายต่อว่า ว่าที่มันร้อนน่ะเพราะกำลังมันย่อยสลายนะ มันจะมีจุลินทรีย์ย่อยสลาย มันก็เกิดความร้อน ทีนี้ถ้ามันมีความร้อนมากเนี่ย นะราก มันก็เสียรากมันก็ตายอ่ะอันนี้ก็คือว่าถ้าทำปุ๋ยใช้เองก็เลี้ยงสัตว์ ให้เหมาะสม กับปริมาณที่เราจะได้มาใช้ นะฮะ แล้วก็ไม่เกินภาระไม่เกินกำลังคราวนี้คุณก็พิจารณาเอาเอง ว่าคุณจะเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ในเชิงเศรษฐกิจ นะฮะถ้าเชิงเศรษฐกิจก็ต้องลงทุน แต่ถ้าไม่ใช่เชิงเศรษฐกิจ ก็เลี้ยงเลี้ยงวัวเหมือนวัวนกเขา คืออะไรก็คือเลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน นะอย่างข้างบ้านผมเนี่ยข้างห้องที่ผมนั่งอยู่เนี่ย นะวันหนึ่งก็มีคนเดือดร้อน อยากขายลูกแพะ ตัวหนึ่งนิดเดียวแปดร้อยบาทก็ไปซื้อเข้ามา เวลานี้ก็เลี้ยงจนโต นะก็เป็นเพื่อนข้างหน้าต่างห้องผม นะครับ เนี่ยก็ข้างห้องก็มีทั้งสุนัขมีทั้ง แพะ นะครับก็กวาดขี้แพะไปทำปุ๋ยทุกวัน นะครับ นี่ก็คือ ปุ๋ยทำเองจาก ปุ๋ยคอก คราวนี้ เวลานี้เนี่ย เราก็หลายคนบอกแล้วปุ๋ยหมักล่ะ ปุ๋ยหมักก็คือการที่เอาวัสดุธรรมชาติ อย่างใบไม้ เศษวัชพืช เอามาทำให้มันย่อยสลาย ย่อยสลายกลายเป็นผุยผงนะครับ แล้วเราก็นำไปใส่ต้นไม้ อย่างนี้ก็ธาตุอาหารครบ แต่ เอ็น พี เค ไม่พอเพียงนะ งั้นหลายคนบอก อ่า เดี๋ยวนี้เอามีใบไม้ บ้านนั้นมีกอง บ้านนี้มีกอง ก็เผา เพราะเห็นว่าเป็นขยะ ต่างคนต่างเผาก็ควันเต็มไปหมด ท่านนายอำเภอสันกำแพงท่านก็เก่งนะ ท่านก็บอกว่าใครเอาใบไม้แห้ง ใส่ถุงมาขาย สิบโลได้ไข่หนึ่งฟอง แน่ เห็นไหมฮะ สิบโลได้ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ได้รับความกรุณาจาก ซี พี เอฟ สนับสนุนไข่ไก่ให้ท่านนายอำเภอ ชาวบ้านแถวสันกำแพงเขาก็ไม่เผาใบไม้ กองเล็กกองน้อยทิ้งเขาก็รวบรวม เก็บกวาดให้สะอาด แล้วเขาก็ใส่ถุง แล้ว แล้วใบไม้พวกนี้เขาก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมัก แต่ว่าบางคนกวาดใบไม้ แล้วก็ใส่กอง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 ไว้เฉยๆ โดยที่มีลวดตะข่าย หรือจะเป็นสแลนหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มาขึงไว้นะ ไอ้อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าปุ๋ยหมักนะ เขาเรียกว่ากองเก็บใบไม้ หลายแห่งครับ ปลูกต้นไม้ เอาไม้ไผ่มาสานรอบ แล้วก็เอาใบไม้ไปสุมๆไว้โคนต้น ไอ้อย่างนั้นมันก็ไม่ย่อยไม่สลาย เพราะมันไม่เปียก ถ้ามันเปียกมันแฉะ ไอ้โคนต้นไม้มันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าจะทำคุณก็แยกมาต่างหากเลย แต่วิธีที่จะทำให้ใบไม้เศษวัสดุพืชมันย่อยสลายดีนั้น ท่านจะต้องเอามากอง แล้วท่านก็ต้องขึ้นไปเหยียบ ไปย่ำ ให้มันหนาสักคืบหนึ่ง คุณจะกว้างสักเมตร เมตรครึ่ง ยาวตามพื้นที่ ขึ้นไปเหยียบไปเหยียบไปย่ำ เอาน้ำรดให้ชุ่ม นะ น้ำรดให้ชุ่มแล้วขึ้นไปเหยียบไปเหยียบไปย่ำ ไม่พอนะ คราวนี้เอาปุ๋ยคอกมาช่วย เอาปุ๋ยคอกมาโรยไปอีกชั้นหนึ่งนะ พอปุ๋ยคอกไปโรยอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็เอายูเรียโรยอีกสักที แม้ถ้ามีเชื้อจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าซุปเปอร์พอดอหนึ่ง นะ เอามาราดรด ด้วยก็ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีก็ลำพังปุ๋ยคอกก็ทำหน้าที่ได้ ไอ้ที่เราใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่มปริมาณปุ๋ยหรอกนะ เราใส่เพื่อเราต้องการจุลินทรีย์ ที่อยู่ในปุ๋ยคอก ไปย่อยสลาย และที่ต้องเหยียบให้แน่น รดน้ำให้ชุ่ม เพราะจุลินทรีย์มันต้องการความชุ่มชื้น แล้วก็ มันก็จะมีอุณหภูมิเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตถ้าร้อนถ้าชื้นมันก็โตดีโตดีมันก็ย่อย มันก็กินใบไม้ จะเรียกว่ากินใบไม้ก็ได้แต่ว่าควรใช้คำว่าย่อยใบไม้มันก็ย่อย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  แล้วก็ พอเดือนหนึ่งเราก็กลับ ข้างบนลงข้างล่างข้างล่างขึ้นข้างบน เนี่ยแต่ว่าไม่ได้กองชั้นเดียวนะ กองหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นเหมือนกัน แต่ชั้นบนสุดให้เอาดินกลบเลย นะครับแล้วก็สลับ เดือนต่อมาเราก็พลิก ข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนลงข้างล่าง เราจะดูว่ากองปุ๋ยหมักของเราใช้ได้หรือยัง เราก็ดูว่าเอ๊ะ มันเริ่มไม่เห็นรูปร่างวัสดุเดิม ไปจับดู เอ๊ะมันเปื่อยเป็นผงเลย นะหรือ เราเอามือแหย่เข้าไปในกองปุ๋ย ถ้าอุณหภูมิ ในกองปุ๋ยมันเท่ากับอุณหภูมิข้างนอก อย่างนี้ ก็แปลว่าใช้ได้แล้ว หรือบางทีมันยังกองอยู่นะแล้วเราก็จะเห็น มีต้นพืช จะเป็นพืชทั่วไปจะเป็นวัชพืช งอกขึ้นมาโผล่ขึ้นมา นั่นแสดงว่าใช้ได้แล้ว นะครับนี่คือปุ๋ยหมัก นะฮะทีนี้ไอ้คำว่าปุ๋ยหมักเนี่ยบางคนก็ไปเจอ ความว่าปุ๋ยหมักค้างปี ปุ๋ยหมักค้างปีนั้นไม่ไม่ได้หมายถึงว่าซื้อปุ๋ยหมักมา แล้วก็วางไว้ไม่ใช่ เขาหมายถึงว่าใบไม้ที่หลุดที่ร่วงที่หล่น ปลิวลงมาอยู่กับพื้น หนึ่งปีก็จะมีฟ้าฝนตก นะฝนตกลงมาฝนเทลงมา ใบไม้ก็เปียกก็ชื้นจุลินทรีย์ธรรมชาติก็ย่อย กว่ามันจะย่อยสลายก็ใช้เวลาเป็นปี เขาเรียกว่าปุ๋ยหมักค้างปี เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสม นะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยหมักธรรมดาเราไม่ได้มีเชื้อพิเศษมาใช้ เช่นเราใช้แต่มูลสัตว์มาช่วยเป็นแหล่งจุลินทรีย์ นะอันนี้ก็ประมาณสามเดือน ก็จะได้กองปุ๋ยหมักที่สมบูรณ์ มีปุ๋ยใช้เองได้ แต่ถ้า เราเอาซุปเปอร์พอดอหนึ่ง มาผสมตามสัดส่วน คำแนะนำของกรมพัฒนาที่ดิน แล้วเราราดเรารดลงไป ก็พูดง่ายๆว่าเราคัด จุลินทรีย์ระดับโอลิมปิก มาช่วยย่อยสลายไอ้อย่างนี้เดือนเดียว นะคุณมีกากปาล์มทลายปาล์มแกลบเป็นกองบรมบะเทิม เนี่ยฮะอาศัยซุปเปอร์พอดอหนึ่ง แล้วก็ จะย่อยสลาย ภายในหนึ่งเดือน นะครับหมดหรือยัง คำตอบเรื่องจะทำปุ๋ยใช้เองยังไม่หมดครับ นะยังมีปุ๋ยพืชสดปุ๋ยชีวภาพท่องท่านต้องติดตามทิดบ้วนบางประมาของท่านต่อไปนะฮะ ท่านอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหน เปิดคลิปเสียง สิบสามกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ฟังประวัติทั้งเช้าทั้งเย็น นะครับสองตอน แต่ถ้าท่านอยากรู้ผมทำรายการอะไรที่ไหนบ้าง ก็เปิดไปวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปด นะไปฟังก็จะรู้ว่าผมทำอะไรท่านได้ รับทราบข้อมูลข่าวสารบ้างนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร